สวัสดีครับ วันนี้นะครับ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์นะครับผม วันนี้เรามาส่งมอบงานสระว่ายน้ำสวยๆอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่จังหวัดโคราชนะครับ ลูกค้าที่น่ารักนะครับผมคือคุณอ้อมนั่นเองนะครับสระนี้จะเป็นขนาดสระ4 คูณ 10 เมตรด้วยกันนะครับผมมีไฟในสระ 4 ดวงด้วยกันสระนี้ลึก slope จากเมตร 40 ไปถึง 10 เมตรฝั่งน้ำตกเลยนะครับ ก็จะมีหน้าน้ำตกสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม มีน้ำตกสามแพแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีบันไดสแตนเลสนะครับ ลงสระนะครับผม นะครับบันไดมีสองฝั่งด้วยกันนะครับ ท่านใดที่สนใจ รับสร้างสระว่ายน้ำนะผมติดต่อได้เลยนะครับผมที่รับสร้างสระว่ายน้ำแล้วก็ ม่านน้ำดีไซน์ได้เลยนะครับผม